เอามาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคย ช่างทอนอย่าเพิ่งถอดแบตนะ เดี๋ยวเอามาทำลงเรียวนะครับ มาดู Tiger D โฟร์ ดี คันนี้ครับ ใครที่ติดตามคลิปที่ไปขับมาจากมุกดาหารนะครับ ที่ไปขับมาจากมุกดาหารนะ ช่วงล่าง ช่วงล่างผมทำให้ใหม่หมดเลย พวกปีกนก เอ่อ พวกลูกมงลูกหมากคันชักไม้ตีกอง ผมทำใหม่หมดแล้วนะครับ ขับดีเลยนะครับ เครื่องเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องเป็น ดี โฟร์ ดี นะคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญ ราคาถูกถูก <laughs> ที่สำคัญราคาถูกครับ ใครที่กำลังมองหารถ โตโยต้านะครับ ราคาสบายกระเป๋า ถอยถอยถอยยาว โอเค เอาตรงนี้แหละ ที่ช่างบาสขับมาวันนั้นแล้วแอร์หนาวจำได้ไหมอ่ะมาเดินดูรอบคันก่อนครับ มาเดินดูรอบคันก่อนนะ ดูครับ เดินดูรอบคันก่อน พอดูรอบคันเสร็จแล้วค่อยเปิดฝากระโปรงครับ ย้อนแสงหน่อยนะฝั่งนี้นะ ดู ดูครับดู เซตวิโก้นะเอาวิโก้ขั้นต่อไปรีวิวลวดเลยมือนี่ วันนี้รีวิวอย่างเดียวเพราะผมได้อยู่ร้าน เพราะว่าทุกวันผมไม่ค่อยอยู่ร้านครับ ออกประมูลรถตลอดเลยช่วงนี้นะครับ ซื้อรถเข้าเยอะมากนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับ ใครมีก็ส่งข่าวมา เอาดูครับ เนี่ยยืนพื้นสวย ไปภายในครับ ดูรายละเอียดวันนี้นะครับ วันนั้นไม่ได้ดูรายละเอียดที่ช่างทอนช่างบาสขับมานะครับ ก็เป็นลำโพงข้างตรงนี้ ภายในค่อนข้างที่จะดูดีแล้วนะครับ เขาล้างทำความสะอาดแล้วนะ ค่อนข้างที่จะดูดีครับ ไปช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ ฝั่งนั้นไม่สวยครับ เพราะว่าลำโพงนี่ออก แต่ผมไม่มีแก้ไขให้ก็เลยต้องตามสภาพเบาะ ถือว่าโอเค แคบหลังนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ ราคาสบายกระเป๋าเช่นเคย กระจกไฟฟ้าจืดๆนะครับ ตัวนี้ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวไฟฟ้านะ อ่า มาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ แอร์หนาวครับไม่ต้องห่วง นี่มีตำหนิครับตำหนินะ เอฟ ซี บอกตรงๆนะครับ ตรงนี้คือตำหนิ ตรงนี้คือตำหนิครับ ตำหนินะฮะ กระจกไฟฟ้าวืบทำงานครับ กระจกไฟฟ้าทำงานนะครับ รถวิ่งได้ สามแสนหกร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับดู สามแสนหกร้อยหกสิบสี่กิโลเห็นไหม อ่ะโอเคครับ แอร์หนาวครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็น มีแอร์ด้วยนะครับ ปึ๊บระบบ เปิดแอร์ เปิดน้ำยาแอร์โอ้เย็นครับ แอร์เย็นสบาย ไฟหลังคาติดด้วยเวลาเปิดประตูนะครับ พื้นเบาะตรงนี้มีขาดอ่ะดูเนื้อผมนะครับ ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้ นะฮะ ปึ๊บ มาดูเครื่อง ประตู ใช้ได้ครับ ประตูครับประตู Tiger D โฟร์ ดี นะคันนี้นะ อึ๊บ อึ๊บ ดูเครื่องครับ เดี๋ยว ทำฝากระโปรงครับ อ่ามา อ่า ทำฝากระโปรงเรียบร้อยครับ ดูครับ ถือว่าโอเคครับ นี่ดูทำแอร์ทำงานนะครับ ถือว่าดูดีอ่ะนะครับเหมาะสมกับราคา ดูชุดกระจังใน เครื่อง เป็นปกติครับ โตโยต้าตัวนี้ถือว่าเครื่องดีนะฮะ ถือว่าเครื่องดีเลยนะครับ ดี โฟร์ ดี สิบหก วาล์วเทอร์โบเห็นไหม ดี โฟร์ ดี สิบหก วาล์วเทอร์โบคันนี้ครับ เอาดูถอยฉากออกมา เอกสารพร้อมโอนครับมีหมดนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมตัวนี้นะฮะ เอาดูครับ ดินพื้นค่อนข้างที่จะเท่ครับ โอ้ จำอยู่นะ กระบะหลัง แม็กไลเนอร์เรียบร้อยครับ แม็กไลเนอร์เรียบร้อย ฝาท้าย ถือว่าดูดีครับ ไฟท้ายถือว่าใช้ได้ครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา ขายตามสภาพนะขายแทบจะไม่เอากำไรในแต่ละคันผมโอ้ ขายถูกเกิน <laughs> ขายถูกจนแฟนผมถามอะไปซื้อมาแล้วก็มาขายถูกๆทำยังไง ซื้อมาแพงๆมาขายถูกๆเอาคิดดูดิบางครั้งบางทีนะครับ บางครั้งบางทีมันมัน ขายถูกจนแฟนงงอ่ะผมก็เลยว่าตัวนี้เหตุผลที่ผม ตั้งราคาอย่างนี้มันเพราะอะไรนะครับที่จะตั้งราคานะครับ ทำไม คันนี้ผมจะขาย เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะ จะขาย เจ็ดหมื่น กว่าบาททำไมผมถึงตั้งราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาท หนึ่งเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี สองเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้าแล้วนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา มันก็เลยตั้งราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ขับมาจากมุกดาหาร ใครที่ดูคลิปก่อนก็น่าจะได้ดูได้เห็นแล้ว ที่ช่างบาสขับมาจากมุกดาหารเนาะ จะตั้งขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ก็วกมาอีกที เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ เป็นเอกก็เป็นประจำตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น Isuzu นะ ก็จะมีไอระบายหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้า Toyota ไม่มีไอระบายเลยก็ถือว่าเก่งมากนะครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้อะนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นราคาที่จับต้องได้ราคาสบายกระเป๋าสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังหารถวิ่งเข้า เอ่อ ไปตลาดก็ได้ เข้าสวนก็ดี วิ่งไปทำงานก็ยิ่งแจ่ม อ่า คันต่อไปวีโก้นะ รอเลยนะครับ เขากำลังทำความสะอาดคันต่อไป วีโก้นะครับ อ่ะ เนี่ย ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อน มัดจำก่อนได้รถแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี เราอยากให้พี่น้องเราเชื่อใจผมนะครับ ให้พี่น้องเราเชื่อใจผม ว่าซื้อรถกับผมอ่ะหนึ่งผมรับประกันอะไรบ้างหนึ่ง โอนไม่ได้คืนเงินทุกบาทคืนรถทุกบาทนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่าขายแล้วขายเลยไม่ใช่ ขายแล้วทิ้งเลยก็ไม่ใช่ โอนไม่ได้คืนเงินทุกบาทนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับ แล้วก็รถเนี่ย ก็มี การส่งการอะไรก็ราคาเราคุยกันนะครับ เรื่องการส่งราคาเรามาคุยกัน ว่าจะส่งอะไรยังไงแบบไหน ราคาส่งเท่าไหร่เรามาคุยกันนะครับ หรือว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราจะมาขับกลับเลยก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ อ้าว เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ทวนราคาอีกหนึ่งครั้ง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่สาม สามครั้งก็ยัง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดูดี ก็วุฒิชัยของถูกอะถูกที่สุดในโลกอะ บางท่านก็อาจจะบอกว่าแพง บางท่านก็บอกว่าน่าซื้อ บางท่านก็บอกว่าอยากซื้อแต่ขอเวลาหน่อย ก็เรื่องปกติครับ ขอคนที่ชอบ คนที่พร้อมนะครับ คนที่อยากได้เป็นเจ้าของ รถเลือกเจ้าของนะอย่าลืม ถ้า เอฟ ซี เราพี่น้องเราเห็นแล้วชอบเลย แสดงว่าคันนั้นเป็นของท่าน อ่ะ โอเค ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ การันตีความถูกความมันเช่นเคย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ